เดี๋ยวมารีวิวกันแบบเบาๆให้ดูแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะ
หลายคนเคยบอกสิว่าถ้าจะซื้ออุปกรณ์ออกใหม่ให้รอซื้อในรุ่นที่สอง เพราะว่ารุ่นแรกมักเป็นรุ่นลองผิดลองถูก เมื่อเจอกับจอ iPad เก้าจุดเจ็ด นิ้วก็น่าจะเป็นรุ่นที่สองของ iPad Pro ที่น่าจะใช่กับการใช้งานจริง มาดูกันค่ะ
iPad Pro ตัวนี้ก็เหมือน iPad Pro ตัวนั้น มันสามารถแยกจอในการใช้งานกันได้ อย่างเช่นให้แบบว่าหาโครมเรื่องนั้นเรื่องนี้เพิ่มเติมเข้าไป อะไรอย่างนี้ นี้ ก็สามารถทำได้ หรือว่าจะแยกจอเป็นแบบนี้เลยก็ได้นะคะ อีเจ้าตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แต่มันไม่ใช่ว่าจะเล่นได้ทุกแอปนะคะ คือสมมุติว่าจอหนึ่งคุณอยากเล่น ไลน์ อยู่เงี้ย จอสองคุณจะแบบว่าเป็นอะไรมันจะได้เฉพาะบางแอปเท่านั้น เป็นแอปพลิเคชันที่เป็น second screen ของมันได้นะคะ ก็คือเล่นพร้อมกันได้สองจอนั่นเองนะคะ
พอหั่นขนาดหน้าจอลงจาก สิบสองจุดเก้า นิ้วเหลือ เก้าจุดเจ็ด นิ้ว ลดลงไป สาม นิ้วกว่าๆเนี่ยนะคะ น้ำหนักเครื่องก็ลดลงเยอะเลยนะคะ จาก เจ็ดร้อย กว่ากรัมเหลือ สี่ร้อย กว่ากรัมค่ะ ซีว่านี่คือขนาดหน้าจอภาพที่สะดวกแล้วก็น้ำหนักดีน่าสนใจค่ะ
จากนั้นเดี๋ยวเวลาที่ซีจะเอาตัวนี้รู้จักกับตัวนี้ก็ Bluetooth pairing request Apple Pencil อยากจะ pair กับ iPad นี้ pair หลังจากนั้นมันก็จะ pair กันโดยอัตโนมัติแล้ว แล้วก็ดึงมันออกมานะคะ กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลนะคะ ถ่ายวิดีโอก็ชัดในระดับหนึ่ง ไหนดูวิดีโอ โฟร์ เค ของเขาซิ
การเปลี่ยนกล้องใน iPad ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนรอบใหญ่ในรอบหลายปีหลังจากที่ iPad ไม่เคยเลยให้ความสำคัญกับกล้องของ iPad แต่มารอบนี้หยิบเอากล้องจาก iPhone หก เอส เกือบแทบทุกส่วนสัตว์ค่ะมาฝังอยู่ใน iPad รุ่นนี้ ซึ่ง iPad เก้าจุดเจ็ด นิ้วถือว่าเป็น iPad ที่กล้องดีที่สุดในนาทีนี้ เลนส์ดีค่ะ รูรับแสงก็ เอฟ สองจุดสอง Auto Focus และ Focus Pixel สิบสอง ล้านพิกเซล iSight Camera โหมด Panorama ถ่ายได้ หกสิบสาม ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอเป็น โฟร์ เค
ที่ สามสิบ เฟรม per second
ใครถ่ายวิดีโอ slow motion หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per second แต่ว่าถ้าถ่ายเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฟรม per second แถมกันสั่นด้วยค่ะ
อาจจะมีโหมด Night Shift ที่เครื่องใหม่ๆ อัปเกรดเฟิร์มแวร์และสามารถใช้ได้แต่ไม่ใช่ True Tone Display เพราะว่า True Tone Display เป็นเซ็นเซอร์ที่เพิ่งจะเริ่มต้นมีใน iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นิ้วเท่านั้นค่ะ Night Shift เนี่ยมันจะคำนวณว่าสมมติเราไปอเมริกาอย่างนี้ใช่ป่ะคะ เวลาเปลี่ยนปั๊บ หน้าจอจะเปลี่ยนไปตามเวลาแล้วก็พิกัดที่เราอยู่นี่เก๋ไก๋ สวัสดี Siri ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
แจวมาแจวจ้ำจึก น้ำนิ่งไหลลึก นึกถึงคนแจวแจวเรือไปบางกะปิแจวเรือไปบางกะปิใครใช้ สิริ ลุกขึ้นมาแจว
เฮ้ยเก๋นะเนี่ย มีอะไรยังไงและ compare แต่ละรุ่นนี้ซีก็จะบอกว่าคุณสามารถเข้าไปได้ที่เว็บนี้เลยค่ะ apple dot com slash th slash compare นะคะ มันจะขึ้นมาให้ดูหมดเลยว่าครอบครัว iPad มันเยอะมากจริงๆนะคะ มีทั้งหมด ห้า รุ่นด้วยกันตั้งแต่ iPad สิบสองจุดเก้า นิ้ว iPad เก้าจุดเจ็ด นิ้ว iPad Air สอง iPad mini สี่ iPad mini สอง จะบอกสเปคค่อนข้างละเอียด สำหรับตัว iPad Pro หรือว่าใครที่อยากได้ iPad ใหม่นะคะ ตัวท็อปที่สุดณวันนี้ที่มีอยู่น่าจะเป็น iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นิ้วตัวนี้ค่ะ ถ้าได้ใช้เยอะก็จัดไป อย่าให้เสีย แต่ถ้าคุณไม่คิดจะใช้ Apple Pencil หรือคีย์บอร์ดอยู่แล้ว ไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้เป็น iPad Pro ค่ะ ใช้เป็น iPad Air หรือ mini ก็ได้ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย